ครับสวัสดีครับผมสมชาติ ศิลาเลิศครับ ภูมิลำเนาก็อยู่นู้นละ บ้านหมื่นศรีน้อยตำบลหมื่นศรีอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับก็สอบบรรจุครั้งแรกนะครับก็ มาบรรจุที่โรงเรียนเบิดพิทยาสรรนะครับวันที่ 16 พฤษภาคม 2526 ชีวิตความเป็นอยู่ของผมนี่ค่อนข้างจะ ลำบากนะครับ ผมเป็นลูกคนโตนะครับมีน้องอีก 5 คน ก็เลยมีความมุ่งมั่นว่าถ้าจบม.3 นี่ แต่ก่อนเขาเรียกมศ.3 จบมศ.3 ที่ โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคมนะครับก็มีโอกาสไปสอบที่สุรินทร์นะครับสุรินทร์ผมไปสอบอยู่ เป็นวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์เรียนสายช่าง สอบที่นั่นได้ที่ 3 ของจังหวัดนะครับสอบช่างก่อสร้างในช่างก่อสร้างนะครับเรียนเทคนิค 3 ปี 3 ปีจบปวชเสร็จปุ๊บก็ไปสอบบรรจุครูแต่ของเขาบรรจุครูได้นะครับปวช ไปสอบที่บุรีรัมย์ ไม่ได้อ่านหนังสือไปแต่ว่าสอบติดเป็นตัวสำรองคนที่ 2เขาเอาคนเดียวก็เลยไม่ได้นะก็เรียนต่อปวสที่ไวเทคนิคที่1 2 ปี ช่วงที่เรียนนี้ก็ 2 ปีนี้ ค่อนข้างลำบากเหมือนกันเพราะว่า น้องก็เริ่มเรียนแล้วน้องก็เริ่มโตเริ่มเรียน ก็อยู่สุรินทร์ก็ได้ช่วยคุณครู ที่เป็นครูช่างนะครับทำงานก่อสร้าง และก็ที่สำคัญคือเลี้ยงม้านะครับแต่ก่อนมีม้าอยู่สุรินทร์ได้ไปหาเลี้ยงม้าเขาให้วันละ20 บาทหายาให้ม้ากินแล้วก็จูงม้าให้อาหารกินอยู่ตอนนี้เป็นสนามกีฬาจังหวัดนะตอนนั้นแต่ก็เป็นสนามม้านะครับ เรียนจบปวส ตอนแรกก็ไม่มีการสอบบรรจุก็เลยไป กรุงเทพไปสอบสถาปัตย์ที่ วิทยาลัยเทคโนเทเวศสอบติดนะครับสอบติดได้เรียนแต่ว่าไม่มีเงิน ค่าเทอมค่าที่พักต่างๆไม่มีก็เลย กลับมาบ้านว่าทางนี้เขาสอบเรียกสอบบรรจุ ก็เลยมาสมัครสอบ ก็ได้อ่านหนังสือบ้างนะหนังสือ รุ่นพี่ที่เขาทิ้งไว้ให้รวบเล่มหนึ่งก็เลยอ่าน เป็นแนวเขาจะมีแนวในการอ่านสอบว่าสอบวิชาอะไรบ้างเลยอ่านนะครับ ส่วนใหญ่เป็นข้อเขียนเยอะนะครับผมก็เลยมีความมั่นใจเนื่องจากว่าเขียนผมเขียนละเอียด น่าจะตอบได้เกือบทุกกระทงนะครับแล้วก็ให้เขาเขียนแบบด้วยนะครับสอบเสร็จสอบทฤษฎีเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมีการสอบสัมภาษณ์ นี่คนที่สัมภาษณ์หนึ่งก็คือท่านปลังศรีมูลศาสตร์คนที่สองก็คือ ผู้อำนวยการหอมหวนกระดกนาคในสัมภาษณ์ผม คนที่สามคือครูใหญ่เพียรเลิศนะจำได้แน่นอน3 คนสัมภาษณ์มีแต่คนดังๆสัมภาษณ์ผม ที่เขาถามนี่สำคัญมากคือเขาบอกถ้าผู้รับเหมาเนี่ยผสมปูนเนี่ยไม่ได้สัดส่วน เอาแต่สีเนี่ยคุณจะรับได้หรือเปล่าเนี่ยเขาให้เงินคุณด้วย ก็เลยตอบว่าตอนนั้นกลางร้อนวิชาก็เลยบอก ไม่ได้ต้องได้อัตราส่วนที่แน่นอน เขาพอใจในการสอบสัมภาษณ์ที่ไปสอบด้วยกันเนี่ย มี5ห้องนะครับ5ห้องที่เขาลงที่เบิร์ดส่วนใหญ่เป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลยจบเทคนิคจบ วิทยาลัยครูสุรินทร์ก็มีสาขาช่างนะครับ5ห้อง ผลการสอบผมได้พอประกาศมามีชื่ออันดับที่1นะครับตอนนั้นประมาณ250คนก็เอาคนเดียว ก็มั่นใจก็เลยเขาบอกว่างั้นก็ไป รายงานตัววันที่16พฤษภาคมณที่โรงเรียนเบิร์ดพิทยาสรรค์นะครับ ตอนนั้นโรงเรียนมัธยมโรงเรียนมีให้เลือกอยู่ ส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนระดับจังหวัดระดับอำเภอ ตำบลตอนแรกคิดว่าไม่มีคนเลือกนะก็เลยไปเลือกตำบลนี่แหละ ตำบลเบิร์ดพิทยาสรรค์นะครับ คิดว่าอยู่ห่างไกลไม่มีคนเลือกที่ไหนได้พอสมัครจริงๆเยอะมากนะครับ250คนเอาคนเดียวสำรองไม่มีผมก็แปลกใจทำไมมีสำรองเขาบอกว่าตรงนี้เขาต้องการ1คนเท่านั้นก่อนแล้วก็เรียกบรรจุใหม่สอบใหม่อีกทีหนึ่งตอนนั้นก็21ปีนะทางทหารก็ เรียกไปรายงานตัวนะพอดี สอบบรรจุได้ทางโรงเรียนก็เลยบอกขอผ่อนผันเสร็จก็บอกว่างั้นถ้ามีงานทำแล้วก็ไม่ต้องยกเลิกยกเว้นนะครับรอดอผมเรียนมานะเราก็เรียนมา วันที่มาบรรจุนะครับก็ได้ขึ้นรถบัสที่สุรินทร์นะครับแต่ก่อนรถบัสเนี่ย15 บาทที่มาสุรินทร์เพราะว่ารถสำทับรัตนะไม่มี
อ๋อต้องอ้อมไปก่อน
อ้อมไปสุรินทร์ก่อนลงจากรัตนะไม่รู้ว่าอำเภออยู่ที่ไหนไม่เคยมาก็เลยนั่งสามล้อปั่นสามล้อถีบนะมาที่อำเภอก่อน ก็ได้พบเพื่อนอีก3 คน3 คนก็ถามกันไปถามกันมาครับไอ้คนหนึ่งก็มาจากกรุงเทพเอกสังคมสุรพล พงษ์พิศบุปผานี่เอกสังคม มาจากกรุงเทพนั่นก็เพิ่งศึกใหม่ๆ คนร้อนๆนะครับ อีกคนหนึ่งเอกคณิตศาสตร์อาจารย์ธงชัยเอี่ยมสะอาดนี่ก็มาจากปราสาทนี่ก็ใส่แว่นตาเป็นพี่ใหญ่ แต่ก็เพื่อน ที่สนิทกันมากคือ ครูไก่วันชัยลีลหุด เล่นกีฬาสุรินทร์ด้วยกันแต่ มาอยู่คนละทีมอ่ะก็เห็นหน้ากันแต่ไม่ค่อยได้ทักกันเท่าไหร่นะ อันนั้นก็จะเป็นผู้รักษาประตูของวิทยาลัยครูของผมเล่นให้เทคนิคสุรินทร์มาเจอกันก็รายงานตัวที่อำเภอก่อนทางศึกษาธิการอำเภอบอกว่าไม่มีรถรับส่งนะ ให้ไปเองรอรถสองแถวถนนตอนนั้นเป็นถนนลูกรังนะฝุ่นคลุ้งน่าดูไปงั้นเราไปเหมือนกับครูบ้านนอกเลยนะครับกับปะเป้คนละใบ เสื่อสาดหมอนไม่มี ถึงโรงเรียนก็ประมาณสัก เกือบ5 โมงเช้าแหละเพราะว่ารอรถสองแถวไม่มีไง สองแถวจะมาไม่มีเลยรอต้องไปยืนรอก่อนมาถึงก็เห็นโรงเรียนก็ โรงเรียนทำไมไม่มีอาคารเรียนสักทีมีแต่อาคารชั่วคราว ก็ได้คุยกันกับเพื่อนว่ายังไงก็มาแล้วก็ต้องอยู่ละอาคารชั่วคราว2 หลัง มีแค่4 ห้องโดยใช้กระดานเป็นการห้อง สามารถลอดเข้าหากันได้ด้วยนะถ้าแย่กันนะกระดานดำกับข้างล่างก็โล่งไงมองเห็นกันตลอดนะก็สนุกไปแบบหนึ่ง ตอนนั้นสอน งานช่างเลยนะครับ
โดยตรงเลยไม่ได้สอน
โดยตรง
วิชาอื่นนะครับ
ช่างอื่นมีเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นก็ สุขศึกษาก็เลยสอนเซปักตะกร้อก็สอนอุตสาหกรรมก็มีคนเดียวก็เป็นหัวหน้า หมวดเลยครับบอก ที่มาด้วยกันเป็นหัวหน้าหมวดหมดเลยนะครับตอนนั้นมีครูประจำอยู่มีครูใหญ่เพียรเลิศนะตอนนั้นยังไม่มีผู้ช่วยมีครูวันหยิบรับเนี่ยผู้ชาย อีกหนึ่งผู้หญิงก็มี ภาษาไทย อังกฤษวิทยาศาสตร์ประมาณนี้แค่นี้แหละ ช่วงแรกๆนี่เวลาประชุมกันนี่ไม่มีคำสั่งจะให้เรียกมาคุยกันเฉยๆคุยกัน เองถนัดทางไหนบ้างบอกผมแล้วก็ทางงานช่างผมได้หมดทุกรูปแบบกีฬาล่ะฟุตบอลบอกฟุตบอลกับกรีฑาก็วิ่งได้อยู่ ก็เลยบอกงั้นทำฟุตบอลอายุไม่แต่ก่อนเขาให้ทำรุ่นจิ๋วเขาเรียกรุ่นจิ๋วตัวเล็กๆอยู่ม.1 นะ ได้ทำกีฬาฟุตบอลเยอะนะครับ กรีฑานี่พอดีผมถนัดวิ่ง400 เมตรวิ่งผลัด 4x4 อย่างนี้นะเลยได้มาซ้อมให้นักเรียนด้วยแล้วก็เวลามีแข่งขันนี่ วิ่งผลัด 4x400 นี่พอครูใหญ่เพลเลอร์นี่จะท้าโรงเรียนแตนสิริท้าโรงเรียนของมาจากศรีเกตพระศรีสะเกษด้วยนะครับไปแข่งที่เบิร์ดตอนนั้นแตนสิริจะมาเยี่ยมมาหาครูใหญ่เพลเลอร์นี่แหละ เลยเอานักเรียนมาแข่งกีฬาเอาครูมาแข่งกรีฑาด้วยวิ่งผลัด 4x400 โอ้นักกีฬาแต่ก่อนถ้า ย้อนไปนี่คือ กรีฑานี่ในจังหวัดสุรินทร์นี่ เหรียญรวมคะแนนรวมจะมาอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งนี่เบิร์ดพิทยาศาสตร์นี่เหรียญทองเยอะมากนะครับเหรียญทองเยอะจริงๆเพราะว่าตี 4ครูใหญ่เพลเลอร์ ไปเคาะประตูห้อง วิ่งแล้วซ้อมครูก่อนซ้อมนักเรียนเนี่ย
ทำไมต้องซ้อมครูก่อน
ครูถ้าครูวิ่งไม่ได้สอนเขาไม่เป็นเขาไม่มันไม่ไหวนะครับบอก ครูต้องวิ่งได้ครูต้องทนต้องอึดถึงจะซ้อมนักเรียนได้เวลาซ้อมจริงก็ให้ครูวิ่งกับเด็กด้วยนะ วิ่งนำหน้าให้เด็กดูด้วยแต่ก่อนเนี่ย ที่ครูที่เก่งๆที่ตอนนี้ที่เหลือคือสุวรรณาประคองใจนะวิ่งผลัดระดับจังหวัดนั่นนะ
คือที่เป็นลูกศิษย์ก็มาเป็นครูด้วย
เป็นลูกศิษย์ เป็นลูกศิษย์มาเป็นครูด้วยเหลือคนเดียวสุวรรณานอกนั้นเขาไปทำงานที่อื่นหมด อันนี้ พอดีอาคาร เรียนนี่เขาทำ ก็เรียกให้ต้องทุกอย่างทำตามแบบนะพอดีตอนนั้นจบมาใหม่ๆใครก็ร้อนวิชา ก็เลยบอกหัวหน้าช่างบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เด้อบอกกระจกมันต้องหนาตามนี้นะถ้าไม่ใช่มันไม่ได้นะเขาไม่ยอมเขาเลยไปบอกผู้รับเหมาผู้รับเหมาก็พาลูกน้องมาคุยด้วยเขาถามว่าทำไมถึงไม่เซ็น นักเลงเนาะ พกปืนมา <laughs> ก็บอกเลยเห็นเลยมันมองเห็นนะ